ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวปั๊ม TORQUE นะครับ TORQUE ขนาด สี่ร้อย วัตต์นะครับ อ่า จะส่งน้ำไปแปลงเกษตรนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันเลยครับ นะครับ เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ปั๊ม TORQUE ท่อเข้าหนึ่งนิ้วนะครับ ท่อออกหนึ่งนิ้ว แต่ตอนนี้ผมมาพ่วงกับระบบ Airware นะครับ ส่งน้ำไกล Airware ส่งระบบน้ำไกล เดี๋ยวเราไปทดสอบดูปลายน้ำกันดีกว่า นี่ระยะส่งประมาณ สี่สิบห้าสิบ เมตรได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลายน้ำกันครับ เป็นปั๊มอัตโนมัตินะครับ เปิด เดี๋ยวดูเราดูปลายน้ำ น้ำออกเต็มท่อนะครับ โอเคครับ